สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสาวหวึ่งพารวย Channel เช่นเคยจ้ะพี่น้องจ๋า วันนี้น้องหวึ่งก็มีแนวทางฮานอยมาแบ่งปันเช่นเคยนะคะ ก่อนจะไปชมก็เดี๋ยวจะมาสรุปของวันที่ 3 กันก่อนค่ะ เป็นฮานอยสูตรวัดใจเนาะพี่น้องจ๋า ฮานอยสูตรวัดใจนะคะ มาดูผลกันนะคะ พิเศษบนออก 06 นะคะ 06 น้องหวึ่งก็ให้เด่น 6 นะคะ แล้วก็มี 60 ค่ะพี่น้องค่ะ เข้าตัวกลับนะคะ ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับนะคะ พี่น้องจ๋า ล่างออก 80 เนาะ 80 ก็หลุดจ้า ปกติบน ออก 25 25 ก็ไม่มีนะคะ พี่น้องจ๋าหลุดนะคะ ล่างปกติออก 91 น้องหวึ่งก็ให้เด่น 9 รูดฟันที่ 9 นะคะ แล้วก็ตารางกำลังวันมีนะคะ ดูพี่น้องจ๋า 91 ไม่เอา เป็น 90 92 เลย น้องหวึ่งเจาะไม่เข้าเองค่ะพี่น้องจ๋า อันนี้ก็หลุดเช่นกันจ้ะ มาดู VIP นะคะ VIP ออก 51 เนาะ 51 ก็หลุดค่ะพี่น้องจ๋า ส่วนล่างเนาะ ล่างก็ 68 ค่ะพี่น้องค่ะ เข้านะคะ วันนี้เข้าตัวกลับทั้งสองคู่เลยนะคะ สรุปแล้วก็คือ VIP นะคะ VIP เข้า 86 เนาะ ไอ้เข้า 68 แต่ว่าออก 86 เข้าตัวกลับจ้ะพี่น้องจ๋า ส่วนพิเศษนะคะ พิเศษก็ตัวกลับเช่นกันค่ะพี่น้องจ๋า เข้า 60 เนาะ ออก 06 ค่ะ เดี๋ยวเรามาตามต่อกันของวันที่ 4 พฤษภาคม 2564 นะคะ ในสูตรฮานอยวัดใจจ้ะพี่น้องจ๋า ฮานอยสูตรวัดใจนะคะ วันที่ 4 64 นะคะ ฮานอยสูตรวัดใจนะคะ ย้ำนะคะว่าเป็นเพียงดูสีพี่น้องเขียนผิด วัดใจนะคะ ย้ำนะคะว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ พี่น้องค่ะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนะคะ เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดนะคะ มาดูกันว่าฮานอยสูตรวัดใจวันนี้น้องหวึงจะให้อะไรนะคะ น้องหวึงก็จะให้ที่ เด่น 8 แล้วก็ 9 นะคะสายรูดสายวิ่งนะคะ วิ่งรูดที่ 9 จ้า 8 ก็จะมี 80 81 83 85 87 89 นะคะ มาดู 9 มันจะมี 90 92 93 94 95 96 จ้า เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตารางกำลังวันกันนะคะ ตารางกำลังวันจ้า ตารางกำลังวันก็จะมี 8 นะคะ มี 9 มี 7 มี 5 จ้า ใครชอบก็จดไว้แคปไว้ได้นะคะ ส่วนใครไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้จ้า เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ พี่น้องจ้า โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้องหวึงด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆด้วยนะจ๊ะพี่น้องจ้า สุดท้ายนี้น้องหวึงก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ รวยๆเฮงๆกันนะคะ ไปเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ